ឡុងតែម្ដងណា
ยังโดนก็มาเตะซ้ายอีกทีครับมาเอาเริ่มศูนย์ตัวนี้เขมรศูนย์แล้วดิพี่น้องเอา
ទាត់ទៅមុខ ខុំ បាទមួយ ពីរ បាទ មុនទេ
ฝ่ายเปิดเกมเดินเหมือนเดิมครับทางด้านรุ่งแสงตะวันสอพาราชครับ
អត់ អ្នកទល់ ភាសា ទៀត ទាត់ឆ្វេងទៀត អូយ
วางแข้งซ้ายและเตะซ้ายเริ่มแขนห้อยต่องแต่งแล้วครับทางด้านทุนมกราเตะซ้ายอีกทีเอาทนได้ทนไปตัวนี
បាទ ឲ្យ ទៅយ៉ាងនេះ ទាត់ ឆ្វេង មួយទៀត ទាត់ មួយទៀត នេះ អធ្លាក់ដៃ បាត់ ណែ
้ เนี่ยเป็นไงล่ะที่เต้ย
បាទ គូសហើយបាទ
สวัสดีแฟนๆทางช่อง YouTube คนคอมวยครับผมแอดบีมครับพาคุณผู้ชมมา recap คู่มวยมันๆครับย้อนกลับไปวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ไปดูฮะศึกเวิร์กกุนขแมร์ Battle ครับ นักชกไทยครับเดินทางไปต่อยที่ประเทศกัมพูชาครับนั่นคือรุ่งแสงตะวันสอพาราชครับ นักชกจากอำเภอกระสังบุรีรัมย์ครับปัจจุบันนี่ วัยยี่สิบเก้าย่างสามสิบปีครับ เจอกับนักชกเจ้าถิ่นครับเกงสีแดงครับทุนมกราครับ สถิติที่ทางด้านของนักชกเจ้าถิ่นครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ ขณะที่ทางด้านของเจ้ารุ่งแสงตะวันเนี่ยวัย ยี่สิบเก้าย่าง สามสิบ ครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เท่ากันครับ สถิติการชกของรุ่งแสงตะวันในต่อยมา หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้งชนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ แพ้ สี่สิบห้า ครับเสมอไป หก ครั้งครับขณะที่เจ้าถิ่นเนี่ยต่อยมา หนึ่งร้อยสอง ครั้งครับ ชนะไป แปดสิบเจ็ด แพ้ สิบสาม เสมอ สอง ครับ มาดูฮะเจ้าถิ่นนี่สีหน้ามั่นใจเลยครับ ต่อยกันสามยกครับยกละสามนาทีครับวางแข้งซ้ายครับรุ่งแสงตะวันครับ คลิปนี้นำเสนอตอนครับกุนขแมร์กิ้งคูลูครับมาดูว่าจบแบบไหนครับ จังหวะที่รุ่งแสงตะวันเจาะยางครับ ขออนุญาตบรรยายไทยผสมกับอีสานคือเก่าครับพี่น้องครับ ครับผมแอดมินบีมบาวอุดรครับ มาดูครับวันนี้ครับเหม็นโดนแข้งซ้ายหนักๆครับดำหนักๆยังบอกสบายๆครับทุนมกราครับ นี่ก็ต่อยกันไปเมื่อปีที่แล้วครับวางแข้งซ้าย ขอบคุณแฟนมวยด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมครับช่วยสนับสนุนครับทางช่องคนคอมวยครับ ให้ได้มีคลิปมวยสนุกๆครับมาให้แฟนๆครับได้ติดตามรับชมกันในทุกๆสัปดาห์ครับ พยายามที่จะ หาคลิปมวยมันๆสนุกๆครับ มาให้กับแฟนๆนะฮะได้ติดตามรับชมกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube อยู่มวยอ่าคนคอมวยไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ใครที่จะติดตามในส่วนของข่าวสารวงการมวยแบบอัปเดตใหม่ๆครับ อีกหนึ่งช่องทางทางแพลตฟอร์ม YouTube นะฮะนั่นคือช่องดูมวยครับ เป็นช่องใน เรียกว่าเครือข่ายเดียวกันครับทีมงานดูแลฮะ สองช่องทางครับ ของคนวงการมวยครับ นี่ยกแรกครับ รุ่งแสงตะวันครับก็กางเกงสีน้ำเงินครับ นักชกไทยเราครับเรียกว่าไปเจอกับนักชกที่ เป็นเจ้าถิ่นครับหาจังหวะจะสับศอกยังไม่ได้ครับ มาดูฮะคู่นี้เรียนแจ้งว่าจบไม่ครบยกครับ กุนขแมร์จะแผลงฤทธิ์แบบไหนครับโดนเข่าซ้ายมวยไทยครับ จับจับวงไหนเด้งตีเข่าซ้ายอีกทีครับ ถือว่าใกล้เคียงอยู่ครับยกแรกครับ อาวุธก็อาจจะยังไม่ได้ ดุเดือดมากครับ แต่รูปเกมเนี่ยทางด้านทุนมกราครับเจ้าถิ่นนี่เป็นฝ่ายพยายามที่จะชิงเดินก่อนครับ ขณะที่รุ่งแสงตะวันเตะซ้ายครับป่าซ้ายคืนครับ เทวกาศซ้ายเจอกันแข้งซ้ายเต็มเต็มครับศอกซ้ายมา หมดยกที่หนึ่งก่อนครับแหม กำลังเดือดครับลุยต่อยกสองเลยครับ กางเกงแดงนักชกเจ้าถิ่นครับวัยยี่สิบเอ็ดปีจากเขมรกัมพูชาครับ ทุนมกราครับขณะที่นักชกไทยเราครับ รุ่งแสงตะวันสภาราชครับยี่สิบเก้าย่างสามสิบครับ ส่วนสูงนี่ปัดหัวตัวเท่าเลยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรครับ ลูกหลานบุรีรัมย์นางนำเข้าไป อืม หาจังหวะแม่เกมมันเริ่มเดือดระว่างแข้งซ้ายไปครับ นี่ฮะ ขณะที่ เจ้าถิ่นนี้ก็ถือว่า ออกแข้งได้สวยงามเหมือนกันครับ แต่ดูว่าความอึดความถึกความทนเนี่ยใครจะ ดีกว่าครับ อย่ามาหมัดขวาครับศอกซ้ายทีเอา เริ่มเดือดนะครับจับวงในมา รุ่งแสงตะวันดันดันดันจับมายัดเข่าซ้ายไป เอาเริ่มสีนิ่งเราได้ทุนมกราครับโดนวงในจับคอหนีบอกครับยัดเข่าซ้ายมาแม่เหนียวจริงๆครับทางด้านของวงในของรุ่งแสงตะวันครับ ขณะที่ทุนมกราพยายามจะหนีแต่หนีไม่ออกต้องสู้ได้ครับแต่ดูว่าความจับแล้วก็แข็งแรงแข็งแกร่งนี่ดูว่ารุ่งแสงตะวันจะจับได้ดีกว่าครับ จับกดมาตี เอา เรื่องครับวงในเรากินเห็นชัดครับ นี่ฮะยัดเข่าซ้ายครับอยู่เลยครับ แหม นี่จะ ไปต่อยที่ประเทศเขาเนี่ยอย่างน้อยครับ ต้องได้นับครับคอยจะสบายใจถ้าเกิดว่าต่อยแบบคู่ขี้สูสีเนี่ย อาจจะค่อนข้างที่จะยากหน่อยครับที่จะใช้ที่จะคว้าชัยชนะได้ครับฉะนั้นต้องเอาให้ขาดครับโดนแข้งซ้ายมาเอารุ่งแสงตะวันไม่ถอยมาครับยกสองครับ อย่ามาวางแข้งขวาไป โดนหมัดตบขวามาทีหนึ่งครับวางแข้งขวามาโอ้นี่เตะเริ่มไม่บังแล้วครับทางด้านทุนมกราครับ ดูวงในเราจับในได้ดีกว่าจริงๆครับทางด้านของรุ่งแสงตะวันครับ มาครับหนีไม่ออกนะทางด้านทุนมกราครับ วงในกดแขนไล่แขนนี่จับนี่ดูได้เปรียบครับ ขณะที่ แหมดู จะดูเหลี่ยมในมิติไหนเนี่ยความแข็งแกร่งแข็งแรงครับ วงในที่เรากินเห็นชัดครับ เตะขวาหลุดก็โดนเตะล่างครับยังครับ เสียหลักเล็กน้อยเด็กแค่ซ้ายครับไม่บังเลยครับทุนมกราครับ เตะเขมรรอบเป้าครับพี่น้องครับจับตาเบิ้งให้ดีครับแต่ว่าวางแค่ขวาหลุดครับ เอาใกล้ๆเลยฮะรุ่งแสงตะวันครับ เตะซ้าย ยังโดนก็มาเตะซ้ายอีกทีครับมาเอาเริ่มศูนย์เลยดิเขมรศูนย์แล้วดิพี่น้องเอาเออศูนย์ติดทีเอาเตะไปครับนี่มาซ้ายคืนเอาแห่งศูนย์แห่งจะคุ้มเกม ให้ เปลี่ยนหรือเปล่ามัดเข้าโหมาครับ ตีเข้าขวาไปโอ้เข้าซ้ายครับจังหวะเหลี่ยมสลับไปสลับมามุมกล้องครับจากซ้ายจากขวาพี่น้องครับแต่โอ้โห ยกสองนี่เริ่มจะหมดเหมือนกันทางด้านทุนมกรานักชกเจ้าถิ่นครับมาจับตาดูครับดูว่าช่วงปลายๆเนี่ยเขาเริ่มที่จะแผ่วแล้วครับ เกมยกสามยกสุดท้ายครับจบแบบไหนอย่างไรครับ เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเหมือนเดิมครับทางด้านรุ่งแสงตะวันสอพาราชครับ วางแข้งซ้ายและเตะซ้ายเริ่มแขนห้อยต่องแต่งแล้วครับแต่ละทุนมกราเตะซ้ายอีกทีเอาทนได้ทนไปตัวนี้ เนี่ยเป็นไงล่ะที่เตย <laughs> แขนตกเตะเสะพี่น้องเอ๋ย โอ้โหนี่ไปรับแข้งเยอะจนเกินไปครับแกไม่บังครับ เริ่มที่จะ แหมยังยังสู้ได้ครับโดนไปหนึ่งครับยกสามครับ ดูว่าส่งรุ่งแสงตะวันเนี่ยจะปิดเกมแบบไหนครับ พยายามที่เตะซ้ายครับโอ้โหนี่ซ้ายไปครับซ้ายผ่านตลอดแล้วซ้ายอีกทีครับเอา เริ่มสิงยิงแขวแล้วพี่น้องเอ้ยเอานับที่สองครับเอา โอ้ดูเจ็บแขนชัดเจนครับทุนมกราครับนี่ครับโอ้โหนี่เหมือนกับแกแบบสลัดแขนครับเหมือนจะแขนจะพลิกจะเคล็ดหรือเปล่าครับ นับถึงแปดครับยังสู้ต่อได้ครับสองนับครับยกสามครับดูว่าปิดเกมแบบไหนครับรุ่งแสงตะวันเตะซ้ายครับ เอาซ้ายลำหนักๆครับดูครับขยับครับวางแข้งซ้ายครับโอ้โหเอาอยู่ได้อยู่ไปตัวทนได้ต้นไปตัวอืมเอาอีกทีขยับไปขยับขยับหาจังหวะจะเตะวางแข้งซ้ายครับเตะสูงกันนั้นเตะสูงกันนั้นครับโดนแล้วครับไปเลยครับโอ้โหเดี๋ยวดูอีกมุมครับ จังหวะเตะล่อเป้าของรุ่งแสงตะวันครับนี่เตะซ้ายครับซ้ายดารา <laughs> เรียกว่าเป็นซ้ายไทยดีกว่าครับ ซ้ายจากเมืองไทยครับแล้วเอาทุนมกราจากเขมรกัมพูชาเนี่ย แขนแขนหอยต้องแต่งพี่น้องเอ๋ยโอ้นี่ครับหน้าตาไม่รับแขกเลยครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับแกโดนสะสมไปเยอะนะฮะ นี่ครับจังหวะที่วางแข้งซ้ายครับ โอ้นี่ผมเห็นภาพแบบนี้เหมือนกับตะวันฉายเตะแขนหนึ่งล้านเล็กเลยครับ นี่ฮะจังหวะที่รับแบบนี้ครับ อ่าก็ แขนนะฮะมันโดนเตะบ่อยๆมันก็อาจจะเคล็ดอาจจะเจ็บอาจจะพลิกอาจจะเนี่ยแขนเดาะได้ครับ ดูฮะดาวิดคีเรียก็โดนตะวันฉายเตะแบบนี้ หนึ่งล้านเล็กก็โดนตะวันฉายเตะแบบนี้ครับ นี่ฮะ เรียกว่าเขมรเขมรนี่จานเมนนี่แขนห้อยต้องแต่งแล้วพี่น้องเอ๋ยจบยกสามครับแม่ต้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแบบนี้ครับ นี่ก็เป็น recap คู่มวยมันๆครับนำมาฝากคุณผู้ชมครับทางช่องคนคอมวย Official นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube คนคอมวยไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมบิมรีพอร์ตครับบรรยายความมันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ